สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่สี่ เวลาตีสองสี่สิบห้าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะพบกับโคเวนทรี บริสตอลซิตี้จะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เชลซีจะพบกับแอสตันวิลล่า คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม และเวลาตีสามท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่งนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวลาตีสามอัลเมเรียจะพบกับอาราเบส คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหก โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวลาตีสองสี่สิบห้ากายาลีจะพบกับโตริโน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสี่ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลาตีสองครึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับไมนซ์ศูนย์ห้า คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตสอง โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลาตีสามโอลิมปิกลียงจะพบกับแลน โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลาตีสองเซโวจะพบกับวิทเทด โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิการะยอง เอฟ ซี จะพบกับแพร่ยูไนเต็ด โปรแกรมฟุตบอลสกุลดาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ เวลาตีสองครึ่งเออีบาจะพบกับมิลานเดส โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวลาตีสองครึ่งคาตันซันโลจะพบกับปาเลโม และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลาเที่ยงคืนครึ่งฮันโนเวอร์จะพบเนิร์นแบร์ก และไกเซอร์สลาเทนจะพบกับชาเก้ศูนย์สี่นะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ